ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย และบรรดาท่านพโยคาวาจรทั้งหลาย เวลานี้การเวลาที่จะเจริญพระกรรมฐาน ก็ใกล้มาแล้ว แต่ว่าก่อนที่จะเจริญพระกรรมฐาน ก็จะขอนำเข้าความเกี่ยวกับความตายครั้งที่ห้า ของผมมาเล่าสู่ท่านฟัง ความจริงเรื่องความตายมันเป็นของธรรมดา แต่ถ้าว่าคนเรามีความรู้สึกสำคัญอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือกลัวตาย แต่ว่าการกลัวตายนี่ก็เป็นของปกติของคนธรรมดาที่มีกิเลสเหมือนกัน ว่ายังไงยังไงก็ตามถ้ายังมีกิเลสสำคัญอยู่ความตัวกลัวตายมันก็ปรากฏ กิเลสที่จะเป็นปัจจัยให้เรากลัวตายก็คือหนึ่งโลภะความโลภ มีความทะเยอทะยานในทรัพย์ มีความทะเยอทะยานในการทะนงตัว เผลอตัวคิดว่าความชั่วเป็นความดี อาการอย่างนี้เป็นอาการของกิเลสหนัก จัดว่าเป็นรากเหง้าของกิเลส ที่มันพอกพูนจิตจึงทำให้จิตเกิดอวิชชาความชั่ว อวิชชาที่ผมขอแปลว่าความชั่ว ในเมื่อวิชาเขาครอบงำจิตความชั่วมันก็ปรากฏ สอง อำนาจของความรักในรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัส เป็นรากเหง้าของความชั่วเหมือนกัน แล้วก็สามความโกรธความพยาบาท สี่ ความโง่เง่าเต่าตุน ที่อยู่ในเขตของพระรัตนตรัยยังไม่รู้ตัวว่าตัวสภาพของตัวเป็นยังไง เกิดมาแล้วอะไรทำให้เราเกิด ความสุขหรือความทุกข์ที่มีดูได้ก็อาศัยกรรมอะไรเป็นปัจจัยไม่รู้ คนที่มัวเมาด้วยกิเลสประเภทนี้เป็นคนที่กลัวต่อความตาย และหากว่าจะไปย้อนถามผมว่าผมกลัวความตายไหม ก็ความจริงไอ้ความตายนี่ใครๆก็กลัว จะบอกว่าผมเป็นผู้ไม่กลัวความตายก็ไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการตายมันเป็นการทรมานอย่างหนึ่งก่อนตาย ใครๆก็ไม่ต้องการ แต่ถ้าว่าถ้ามันถึงเข้าจริงๆแล้วเราหลีกเลี่ยงมันไม่ได้ก็ต้องทำใจอดกลั้นในด้านของขันติเป็นเรื่องธรรมดา หลังจากการผ่านการเกือบตายครั้งที่สี่มาแล้ว ด้วยความจริงครั้งที่ห้านี่มันก็เกือบตายเหมือนกันไม่ใช่ตายเลย แต่ว่าผมจะบอกให้ท่านทราบ ว่าร่างกายของผมนี่มันไม่ดีมันนาน เอากันตั้งแต่เกิดมาก็แล้วกัน นับตั้งแต่เกิดมานี่ผมมารู้สึกตัว ความจริงรู้สึกตัวจริงๆว่าร่างกายมันไม่ดีก็ต่อเมื่ออายุยี่สิบปีเศษ ในขณะที่ก้าวเข้ามาสู่ในเขตของศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสียแล้ว จึงมีความรู้สึกตัวว่าร่างกายมันไม่ดี ทั้งทั้งที่การตายวาระแรก ไปผ่านนรกมาแล้ว แต่ยังไม่ได้ลงนรกเขาเรียกว่าผ่าน <coughs> ผ่านหรือว่าเกือบผ่านก็ควรจะพูดกันว่าเกือบผ่านนรก หลังจากฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วก็มีโอกาสท่องเที่ยวนรกได้ตามอัธยาศัย อันนี้ผมไม่ได้พูดว่าผมเป็นผู้ได้ฌาน แต่ต้องถือว่าผมเป็นผู้ได้พรจากท่านคุณลุงผู้ใหญ่เป็นสำคัญ เพราะว่าท่านได้แนะนำว่าถ้าพยายามภาวนาว่าพุทโธไว้เมื่อไร เมื่อจิตใจเข้าถึงระดับจะมาที่ตรงนี้ได้ทันที และต่อมาท่านคุณลุงผู้นี้ท่านก็กรุณา มาพบตรงนั้นชี้แจงเหตุชี้ผล ชี้จุดแห่งการเสวยทุกขเวทนาของสัตว์ ที่ทำกรรมชั่ว แต่ถ้าว่าทั้งทั้งที่เห็นแล้วได้พบแล้วเองก็ดีแต่ว่าไม่ได้ลงไปเอง ไอ้การที่เห็นคนอื่นเขาทุกข์ไอ้เราเองจะไปรู้สึกทุกข์เต็มอัตราตามที่เขาได้รับความทุกข์มันเป็นไปไม่ได้ ก็เพียงแต่มีความรู้สึกว่าเขาทุกข์ ในขณะนั้นหลังหรือว่าในเวลานั้นก็ดีหลังจากนั้นมันก็ดีก็ควรจะเป็นคนดีได้แล้ว แต่ความจริงความดีมันก็ยังไม่ปรากฏในจิต อารมณ์ความชั่วมันยังฝังจิตอยู่เต็มตลอดเวลา คือหนึ่งอารมณ์ความรักในเพศ สองอารมณ์ความอยากรวย ในสมัยที่เป็นฆราวาส สามอารมณ์ความโกรธความพยาบาท สี่อารมณ์ความหลงอันดับในอัตภาพร่างกาย แล้วก็มีความสุขใจอยู่ว่าเดียวเดียวในขณะใดที่จิตเข้าไปอยู่ในห่วงของพระพุทโธ เมื่อภาวนาสร้างจิตเล็กน้อยพอเริ่มจับจิตจิตก็เริ่มเข้าเป็นจุด ผมกล่าวว่าจุด ผมไม่พูดว่าฌาน พอถึงถึงจุดนั้นแล้วก็จะเห็นภาพพระที่มีความสวยสดงดงามสร้างธรรมปีติให้เกิด ขณะใดที่จิตอยู่ในอารมณ์นี้เป็นจิตที่มีความสุขมากจริงๆ ทิ้งอารมณ์นิวรณ์เสียทั้งหมด ทิ้งอารมณ์ของ รากเหง้าของอกุศลไปหมด แต่ถ้าปลดจากอารมณ์นี้มาแล้ว จิตใจมันก็ยังมีความรื่นเริงอยู่ในความชั่วเป็นปกติ นี่สำหรับความชั่วประเภทนี้ท่านทั้งหลาย มาอยู่ด้วยกันร่วมกันบางท่านก็อยู่นานบางท่านก็อยู่น้อย เวลานี้ท่านทั้งหลายยังคบความชั่วอะไรไว้บ้างไอ้ที่ผมเรียกว่าผมชั่วมาแล้วมันไม่ดีนะ หนึ่งความรักในเพศคือพอใจและสนใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อย สัมผัสระหว่างเพศใจเกลือกกลั้วไปด้วยกามารมณ์ สอง ความโลภในทรัพย์สิน มีการเห็นแก่ตัวเป็นสำคัญ ปรารถนาอยากจะสะสมทรัพย์สมบัติทั้งหลายนั้นไว้เพื่อเป็นเราเป็นของเรา ซึ่งตรงกันข้ามกับคติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สอนไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตร ว่าท่านทั้งหลายและเธอทั้งหลายจงอย่ายึดถือร่างกายของตัว จงอย่ายึดถือร่างกายของบุคคลอื่น และก็จงอย่ายึดถืออะไรๆทั้งหมดในโลก เสียงนี้ฟังกันมาตลอดทุกวัน ในช่วงแห่งการสอนมหาสติปัฏฐาน อารมณ์ของพวกท่านปลดอะไรได้บ้าง ถ้ายังปลดไม่ได้ก็แสดงว่ายังชั่วเต็มอัตรา เห็นว่าไม่เหมาะสมกับผ้ากาสาวพัส แต่บางท่าน ที่ดีแสนดีก็มีในเขตของเรา ตัวอย่างจะเห็นว่าบรรดาพระทั้งหลายที่มีความขยันหมั่นเพียร รับฟังการศึกษาถ้อยคำในการปฏิบัติ กระทำกิจการงานทุกอย่างตามความสามารถที่จะพึงทำได้ อันนี้มีมากพระแก่พระเฒ่าก็ทำกัน พระใหม่ๆที่เป็นช่างบวชเข้ามาใหม่ๆก็ไม่ได้เว้นความดี แต่ว่ามีบางคนจะมีบ้างไหม ที่พยายามเสียดสีคนอื่นเขาให้เขามีความเดือดร้อนใจ ท่านนงตนว่าเป็นคนดีทั้งๆที่มองแล้วกิเลสทุกอย่างยังไม่ได้ลด ยังปรากฏว่ากุเลสกิเลสที่เป็นรากเหง้าของอกุศลเต็มอัตราศึก แต่ว่าตนเองมีความสำนึกว่าเป็นคนดีนี่เป็นปัจจัยของอเวจีมหานรก ยังพอมีบ้างไหมเก็บความรู้สึกไว้ได้บ้างหรือยัง แต่ความจริงถ้าสันดานของคนชั่วจริงๆย่อมไม่เห็นผลของความชั่ว ย่อมมีความทะนงตัวว่าเป็นผู้เลิศอยู่เสมอ นี่คนที่เขาดีเนี่ยเขาไม่ได้มองเห็นตัวชั่วไอ้เขามาขอโทษเขาไม่ได้มองเห็นตัวเขาดี เขามองหาความชั่ว มองหาทางตัดราคะหาทางตัดโลภะหาทางตัดโทสะหาทางตัดโมหะ แต่ว่าบุคคลนั้นหลายใดก็ตามท่านทั้งหลายผู้ใดก็ตามยังมีปากเสียยังมีจิตเสียยังมีกายเสีย ยังมีการเสียดสีพูดกระทบกระทั่งบุคคลอื่นให้รับความเร่าร้อนใจมีการนินทาว่าร้ายซึ่งกันและกัน คนประเภทที่ทำนั่นแหละเป็นคนที่เลวกว่าคนที่ถูกนินทามากที่สุด เพราะว่ามีความเลวหลั่งไหลออกมาจากใจมาสู่วาจามาสู่กาย นี่ความจริงสันดานประเภทนี้ ผมว่าไม่ควรจะมีอยู่ในเขตของเรา ถ้ายังมีอยู่ก็ถือว่าจอมเลวในยอดของบุคคลผู้มีความเลว ที่ว่าเลวเพราะอะไรเพราะว่าเป็นปัจจัยของอบายภูมิ เรียกว่ากุลทูสโก หรือว่าอุปสมชีวิกา กุลทูสโกเป็นผู้ประจบตระกูลหาฆราวาสเป็นที่พึ่ง ทำลายตระกูลของภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา อุปสมชีวิกาอาศัยพระศาสนาเป็นเครื่องเลี้ยงตัว อย่างนี้จงอย่ามีในขอบเขตของบรรดาคณะของเราทั้งหมด เพราะในฐานะที่บวชเข้ามาแล้วประกาศตนเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังคเหตวา จึงแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพาน เราแนะนำให้คนอื่นเขาทำดีแต่เราจงอย่าทำชั่ว อย่าเห็นแก่ตัวจนเกินไปอย่าเมาในลาภอย่าเมาในยศอย่าเมาในสรรเสริญอย่าเมาในสุขที่เป็นกามสุข เพราะว่ามันจะเป็นปัจจัยความทุกข์มันทุกข์ในชาตินี้นะไม่ใช่ชาติหน้า ชาตินี้ถ้าใครเขาพูดหรือเขาแสดงอาการอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมา ซึ่งไปโดนเอาแผลสำคัญของเราเข้าเราก็เกิดความเร่าร้อนใจ แต่สำหรับคนดีไม่มีใครเขาสะเทือน อันนี้ขอบรรดาท่านทั้งหลายจงระมัดระวัง กิเลสสำคัญคือโลภะความโลภราคะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลง เราฟังกันมานานศึกษากันมานานควรจะรู้พระเก่าควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีของพระใหม่ จงอย่าใช้วาจาเสียดสีกระทบกระทั่งบุคคลผู้มาใหม่ได้อยู่เก่าด้วยกัน ถ้าหากว่าการอย่างนั้นไม่เกิดขึ้นจงทราบว่าเราเลวเกินไปสำหรับผ้ากาสาวพัด ต่อไปก็จะคุยให้บรรดาท่านทั้งหลายฟัง ร่างกายผมไม่ดีตั้งแต่ก่อนหน้าตายครั้งที่สี่ มันมีความทุกขเวทนาสาหัส ท้องมันก็เสียดมันก็อืดมีอาการอาเจียนเป็นปกติ เป็นอย่างนี้มาเป็นเวลานับแรมปี แต่ถ้าว่าหลังจากการตายครั้งที่สี่หรือการเกือบตายแล้ว ผมก็เป็นผู้หนักไปในด้านการสร้างวัตถุ พร้อมกันนั้นก็หนักไปในด้านด้านด้านการของอบรมธรรมะ นี่การอบรมธรรม มีความสำคัญว่าเราจงอย่าอบรมแต่เขาเท่านั้นจงอบรมตัวของเราด้วย จงอย่าช่วยแต่คนอื่นยังช่วยตัวของตัวเอง วันทั้งวันคืนทั้งคืนผมไม่เคยมีความสุขทางกาย จะไปทางไหนก็เต็มไปด้วยการระมัดระวังเพราะว่าร่างกายมันเครียดมันเสียดไปหมด บางคนเขาบางทีเรามีความไม่สบายแต่แขกผู้มาเขาไม่มีความรู้สึก บางครั้งป่วยไอเกือบจะตายทั้งทั้งที่พูดมาคำสองคำก็ไอ แต่คนที่เห็นกับตัวทั้งหลายเหล่านั้นก็ไม่มีความรู้สึกเขาต้องการอยากจะใช้อะไรก็จะใช้ให้ได้ตามใจให้สมความปรารถนา ถ้าไม่ทำให้เขาตามใจเขาเขาก็โกรธ ตอนนั้นผมยังตามใจคนชั่ว ที่ตามใจเพราะอะไรเพราะคนลองดูว่าเขาจะดีบ้างไหม แต่ก็เปล่าผลที่จะพึงได้นั่นก็คือความชั่วก็คงชั่วไปตามปกติ ไม่ดีฉะนั้นเวลานี้จึงเลิกคบ คนชั่ว เราคบเข้าเราก็มีความเดือดร้อน และเราคบเข้าเราก็ชั่วไปด้วยพระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าเหมือนกับ เอาใบตองไปห่อสุนัขเน่า ถึงแม้ว่าใบตองนั้นมันจะไม่เน่า แล้วกลิ่นสุนัขเน่ามันก็ติดใบตองมันก็เหม็นเหมือนกัน ถ้าจิตใจของบรรดาท่านทั้งหลายถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็รีบถอนตัวเสีย ถ้าไม่รีบถอนตัวผลของความชั่วมันจะปรากฏต่อประชาชนประชาชนในอนาคตไม่ไกลนัก เพราะว่าอะไรเพราะว่าดีไม่ดีใครๆเขารู้นิสัยใจคอแห่งความเลวของเราเขาจะเกลียดน้ำหน้าเขาคิดว่าเราเป็นคนดี ตอนนี้เราก็จะมีแต่ความเดือดร้อน นี่ในระหว่างนั้นการทุกข์ทรมานร่างกายมีอย่างหนัก งานก่อสร้างก็ทำหนักผมได้สตางค์มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ไม่ได้กินไม่ได้ใช้ บางคราวมีคนก็ให้สตางค์มา สองพัน สามพัน บาท พอให้มาก็ใช้เดี๋ยวนั้นเจ้าที่เจ้าหนี้เขามาทวง ตัวเองก็แสนจะลำบากบางวันต้องกินข้าวกับน้ำปลาผสมกับกุ้งแห้ง แต่ผมก็มีความพอใจ เพราะร่างกายนี้ปรุนเปรอมันอย่างไรก็ตามมันก็ป่วย ที่ผมทำอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะถือว่าการทำแบบนั้นเป็นกำไรส่วนหนึ่ง ที่เรามีโอกาสได้สนองคุณขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถ ฉะนั้นจึงชื่อว่าทรัพย์สินต่างๆจึงไม่ปรากฏว่าจะมีกับเขา ถึงกับบุคคลหลายคนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเขามาบ่นเขามาว่าบอกเอาให้กินให้ใช้แต่ไปสร้างเสียจนหมด เขาว่าก็ถูกของเขาไม่น่าจะเถียงผมก็ไม่เถียง จะไปเถียงเขาได้ยังไงเขาพูดจริงเวลาเขาจะให้เขาบอกว่านี่ไม่ได้ให้ไปก่อสร้าง ให้ไปเพื่อใช้สอยเพราะเขาทราบว่าเวลาป่วยไข้ไม่สบายเมื่อไรแล้วเขาแย่เมื่อนั้น เพราะไม่มีเงินจะรักษาตัวอาหารการบริโภคก็ลำบาก แต่ถ้าว่าเขาว่ายังไงก็ช่างในเมื่อเขาให้ผมมาแล้วนี่ก็เป็นสิทธิของผมผมก็ถือว่าเวลาตายผมแบกไปไม่ได้ นี่ผมก็จะต้องแบกเอาความดีไป นั่นก็คือทำเงินของบรรดาท่านเจ้าของเงินทั้งหลายให้ไปบุญให้เป็นบุญเสียมันแบกเอาไปได้ และนอกจากนั้นท่านเจ้าของเงินก็พลอยได้บุญในส่วนวิหารทานไปอีกด้วย เรียกว่าช่วยให้มีเพื่อนเดินทางไปด้วยกันหลายๆคน มาตอนนี้แหละท่านทั้งหลาย เวลาการผ่านมาอาการทางกายก็ไม่ดีมันโทรมลงไปทุกวัน อาหารที่จะเพิ่งกินเข้าไปเพื่อกระทบเข้าไปหน่อยเดียวไม่ช้ามันก็อาเจียน มาอย่างดีที่สุดมันก็ยังงดให้สักสองสามวันแล้วมันก็ต้องท่าใหม่อาการอืดอาการเสียดมันมีเป็นปกติ ใครจะให้ยาประเภทใดมาก็ตามทีมันไม่ลดลงไปเลยอาการไข้ นี่การกินเข้าไปน้อยบางทีก็อาเจียนออกมามาก อาหารแต่ละอย่างต้องเต็มไปด้วยการเลือกเหมือนกับคนเลือกอาหารแต่ไม่เลือกก็ไม่ได้เพราะมันเป็นภัยกับร่างกาย ร่างกายซูบผอมลงไปทุกวัน คณะศิษยานุศิษย์ทุกท่านก็มีความห่วงใย มาระยะหลังใกล้จะถึงจุดแห่งความตาย ตอนนี้กำลังสร้างรั้วบริเวณวัดด้านฝั่งนี้ แล้วก็กำลังทำประปาที่กำลังใช้ในปัจจุบันฝั่งนี้ ในช่วงนี้แหละท่านทั้งหลาย อาการอาเจียนมันมีมาก อยู่ๆจะกินน้ำเข้าไปสักหน่อยเดี๋ยวมันก็อาเจียน จะกินข้าวเข้าไปสักหน่อยมันก็อาเจียนแต่ชีวิตมันน่าจะตายเสียแล้วแต่มันยังไม่ตายเพราะกรรมมันยังเลี้ยงอยู่ กรรมที่เลี้ยงนี่ไม่ใช่กรรมดีมันเป็นกรรมชั่ว คือกรรมที่เป็นอกุศลมันเข้ามาทรมานกายไอ้การป่วยไข้ไม่สบายมาจากปาณาติบาตในอดีตเป็นสำคัญ เพราะว่าในชาตินี้นั้นก็มีชาติเก่าก็มี มันให้ผลเป็นการทรมาน ต่อมาระยะตอนท้ายปลายมือ ตอนนี้เอาหนัก อาการอาเจียนว่าหนักจริงๆก็อยู่เก้าวัน เรียกว่าอาเจียนกันแบบเป็นล่ำเป็นสัน พอฉันอาหารเข้าไปแล้วสักครู่หนึ่งก็อาเจียนออกมาหมด จิตใจเต็มไปด้วยความวิวสันริก ไม่อยากจะกระดุกกระดิกร่างกาย แต่ว่างานที่ช่างกำลังทำอยู่มันยังไม่จะไม่เสร็จ เพราะกิจการก่อสร้างปีนั้นก็คือสร้างอาคารชำระหนี้สงฆ์ แล้วก็สร้างรั้วบริเวณวัดฝั่งนี้สร้างประปากำลังทำอยู่ในขณะนั้น กินข้าวเดี๋ยวมันก็อาเจียนร่างกายไม่มีแรง แต่ถ้าว่าพออาเจียนผ่านไป อาศัยที่มีกำลังใจมาก่อน ว่ามันจะตายก็ช่างมันร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ถ้ายังสามารถจะเคลื่อนไหวได้จะพยายามทำส่วนสำคัญในพระพุทธศาสนาคือวิหารทานให้ปรากฏ จนกว่าร่างกายมันจะเดินไม่ไหวหรือว่าร่างกายมันจะพูดไม่ไหว แต่การก่อสร้างนั้นทั้งหมดเงินไม่มี ก็เป็นหนี้เป็นสินก็อยู่ประมาณทั้งสองแสนเศษ ถึงอะไรก็ดีอาการอาเจียนอย่างนี้มันจะมีขึ้นเมื่อมันหายผมก็รวบรวมกำลังใจ เดินไปด้วยการทั้งจุกทั้งเสียด แต่ทางหากว่าหน้าเราสังเกตกันยาก ใครมาก็แสดงการยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติแล้วก็ตรวจงานไปดูที่โน่นไปดูที่นี่แต่การไปทั้งหมดเป็นเต็มไปด้วยอาการฝืน ต้องอาศัยกำลังใจเจือจุนเป็นสำคัญ นี่ขึ้นชื่อว่าร่างกายเต็มไปด้วยทุกขเวทนาอย่างสาหัสที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคกล่าวว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ว่าตอนนี้มันเกิดมาวันหนึ่งสองวันก็จะมันแก่ไปวันสองวัน ชีวิตที่มันเคลื่อนไปก็ชื่อว่าก้าวเข้าไปสู่ความแก่ ทีนี้มาความป่วยไข้ไม่สบายเบียดเบียนมันก็ทุกข์หนัก ตอนนี้ก็นั่งมาคิดว่าเราคงจะเอาชีวิตไม่รอด แต่การไม่รอดของร่างกายไม่มีความหมายต้องการเอาใจรอดอย่างเดียว ฉะนั้นจึงต้องใช้อธิวาทนขันติคือใช้กำลังใจสูงสุดควบคุมกำลังกาย ใครเข้ามาพูดมาคุยก็ทำเสมือนว่าเป็นคนที่มีร่างกายดี มีอาการยิ้มแย้มแจ่มใสอดกลั้นใจเข้าไว้มีความหวังอยู่อย่างเดียวว่างานใดที่เป็นงานเพื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดางานนั้นทำทั้งวัตถุและนามธรรม เตอฝ่ายธรรมะก็กำหนดจิตคิดว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจะพังเมื่อไรก็เชิญ การอบรมธรรมะก็ทำด้านวัตถุก็สร้าง เป็นนวัตธรรมให้ถึงที่สุดแห่งความสามารถที่จะพึงทำได้แต่ว่าท่านทั้งหลาย วันนี้อย่าเพิ่งตายกันเลยนะ เป็นแต่เพียงให้ทราบว่าร่างกายมันเป็นทุกข์ทุกข์จากความเกิดทุกข์จากความแก่ทุกข์จากโรคภัยเบียดเบียน ทุกข์จากการกระทบกระทั่งวาทะอันหนักที่สอดแทรกเข้ามา เป็นนั้นว่าจำไว้ว่าร่างกายของเราเกิดมาแล้วมันเป็นทุกข์มันหาสุขจริงๆไม่ได้ เมื่อมองดูเวลาก็ปรากฏว่าเวลามันหมดแล้วสำหรับ การจะเล่าเข้าสู่เรื่องถึงความตายครั้งที่ห้าก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้